ไป
แม่
สวัสดี
หยัง
ไม่เห็น
ค่ะ
วะนี่เนาะ
ใหญ่นี่เฮ็ดหยังนี่ว่าจังเนาะ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องยายคำพู่พาเลาะพาแซ่บเลาะไปใส่
บ่เคยเห็นติ
สิว่าไปหยังคือหยังคือเลี้ยงไป
วัดตีพี่น้อง รอมาบ้านปู่
เออ
เกิดเหตุอัน
เฮ็ดหยังคือเล่นติ
เกิดเหตุบ่คาดคิดค่ะ
เออ
เกิดเหตุบ่คาดคิดคาดคิดเรื่องว่าติบ่คิดว่ามามามื้อเช้านี่มื้อนี้วันพระ
แต่มื้อเช้านี้ก็บ่ลงเลยแต่ก็เกียกกะกายอยู่พุ่นน่ะ
วันพระ แล้วก็เลยว่าอั่นเอาเก็บดอกไม้ไปคืนห้านให้ปู่ก็นะเอาน้ำไปยังไปใส่แองใส่อูใส่แองให้ปู่ว่าซั่นพากันเว้ากันบัดออกมาแล้วจักว่าอันใดกระจาดกระจาย
เอาบ่เปิดตินี่
พี่น้องเอ้ยบ่มาผู้ขาเลียบุกเลียใจเลีย หมกเลียห่อเลียหมอเลีย ก็อูก็ได้ไรเว้ามา เอาอันนี้ เอาเฮาอั่นใครมาเบิ่งค่ะ ว่าเพิ่นคิดจังใดเพิ่นเป็นจังใดว่าเป็นผู้ใดเพิ่นจะว่าเด็กน้อยให้จักว่าผู้ใหญ่คือแบบใดเจตนาแบบใดยายเขาพูดก็บ่เข้าใจคือกันค่ะ ว่าเป็นแบบใดเฮาอั่น ใครมาเบิ่งกันใครใครผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยยายคำพูด้วยค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่า เกิดหยังขึ้นกับศาลปู่ค่ะ
อ๋อหมอผีหลอกมาวางไว้หน้าศาลปู่น่ะ
เอา อืม
ป้าน่ะ
อันมื้อวานนี่อัน
เบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่ดอกไม้นะเฮ็ด
นั่นก็ดีๆอยู่
เออ
พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งกับไตตนปูแท้
เนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นออกมา ตอนอันบ่ายเนี่ย
ได้ยิน
ลูกหลานก็บ่ได้ออกมาเนาะวันนี้จังได๋
ที่ไล่ฮอดปู่ด้วยนะ
จังว่านี่แม่
คะเอามาเฮ็ดสิ
แม่มาตอนบ่าย
จะว่าสิเป็นเด็กน้อยคือผู้ใหญ่น่ะพี่อันพี่น้องเฮ็ดอ่ะ
พิจารณาช่วยดู
เบิ่งดูแผลจังอันจังซี่ก็มากระจาดกระจายค่ะ
เนี่ยเนี่ยถ่ายมาให้หมดเลยยาย
เออ
แล้วก็
ตุ๊
ไทย
เบิ่ง
ทายเอา
มา
เบิ่งจังซี่ค่ะ
อันมหนึ่งเนี่ยไปอีกอ่ะ
หมอหนึ่งน้ำ
เฮีย เบิ่งนี่แล้วก็เฮ็ดอัน
แม่นหยังดอกคนต้องเป็นคนไง
มาล่มมาหยังปูบักนี่
คนใหญ่เด็กน้อยมันบ่เฮ็ดจังซี่
เออมันบ่แม่นดอกเด็กน้อย
เบิ่งดู
ดอก
สิมาเล่นหยัง
พี่น้องจังอันอัน
บ่บ่บ่มันบ่มามันย่านเด็ก
อัน
เออ
น้อยพ่อแม่นบ่พามามันบ่มาดอก
สี่โมงห้าโมงนี่แม่ไปบ้านนี่แม่มาทุกมื้อเนี่ย
ดอกนี่ก็มาเฮ็ดล่มเฮ็ดหยังบ่ได้เห็นจังซี่ก็มาเฮ็ดอันจังซี่ก็เอาขึ้นมาเอาบักพร้าวมานั่นใส่เบิ่งดูพี่น้อง
เออ
เอา
พ่อใหญ่เพิ่นเอาน้ำให้เราสั่นอยู่มื้อเช้าวานเนี่ย
เอาบัดนี้ควายก็เอาขึ้นมาเทิงอันนั้นขึ้นมาเทิงศาลปู่
เออ
ควายก็ขึ้นมาเทิงศาลปู่บัดนี้เบิ่งสร้างอัน
ให้ผู้ใดมาเฮ็ด เฮ็ด
โอ้ตายผู้ขาก็ได้ขอโทษ
เฮ็ดจังซี่
<laughs> บ่เห็น อืม
ผู้ใดบอกเจ้าเนี่ยยายตู้เจ้ามาเบิ่งติ
บ่ได้เกียรตินะ เบิ่งดูพี่น้องได้เข้ามาขึ้นไว้ตีนพ้นรถเราก็อันนี้เอาขึ้นไปพุ่นแล้วก็มีการเอาอันนั้นเสียบหูพร้อม
เออเออ
ให้หูหนวกให้ตาบอดให้
เออ
ไปทั่วแบบว่าบ่
แม่นแม่นโอ้ยอีพ่อ
บ่ให้ถูกหวย จังซี่บ่แม่น
คือเป็นสิล่ะปู่
ได้ยินบ่เธอ ไล่ฮอดปู่พร้อมเด้อ
เมื่อวานนี่ก็ดีๆอยู่ยามมื้อเช้า
ไล่ฮอดปู่พร้อมเด้อถ้าเฮ็ดจังซี่นี่
อืมลูกหลาน
หรือคันบ่ว่าตินี่
ไล่ฮอด
ขออภัยเด้อลูกหลานบ่เห็นว่าหั่น
คันบ่ว่าเขาสิมาเฮ็ดยามมื้อคืนเด้อ
บ่ ไม้อีหยังอยู่ในศาลปู่
ไล่ฮอดปู่
ไล่หนีแหล้ว
เออไล่ปู่หนี
อืม โอ้แต่ลิตนสัตว์ตะปูเอ
เออ้
ย
เห็นตัวเห็นบ่
เด้อ นี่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 คันว่าบ่เจตนาดอกไม้มีเหน็บเด้อค่ะเนี่ย
เออดอกไม้นั่นน่ะไล่ปู่หนีโลดแล้วบ่ให้ปู่อยู่นี่
ไม้มีเหน็บ ดอกไม้มีเหน็บคือค่ะ
บ่แม่นเฮ็ดให้ถูกหวยดอก
บัดนี้พวงมาลัยก็มั่งออกไปพุ่นเด้อค่ะพ่อ
เออเบิ่งดูผู้ใดย้ายของรถเราซั่นเด้
เออนั่นมากออกหมดพุ่นน่ะ
พวงมาลัยก็มั่งออกไปพุ่นเด้อค่ะพ่อ
เออ
พวงมาลัยก็มั่งออกจากศาลปู่นะคะ
ว่า คันแม่นมา มายามมื้อคืนน่ะมื้อคืนน่ะคันแม่นเนี่ย
เมื่อวานนี่บ่เก็ตเห็นแต่เมื่อวานนี่
วานเนี่ย
เมื่อวานตอนใด
ฉันเห็นแต่วานเนี่ย
เนี่ย
พวงมาลัยปู่ก็เอาไปเหน็บไว้เทิงต้นพุ่น
ก็บ่จอดแล้วตอน
ว่า
ตอนใดมึงเห็นตอนใด
ตอนค่ำ
โอ
เบิ่งเด้อ้ค่ะ
ขี่กันมาแล้ว
อันนี้เอาขึ้นมาไว้จังซี่
ฉันก็เว้า
แม่มาแม่ไปบ้านตอนเที่ยง
ฉันก็เว้าสู่ยายตู้ฟังว่ายายตู้คือเป็นจจังซี่คือเฮ็ดจังซี่
บ่มีหยัง
เฮามาน่ะมันเป็นแปลกๆเลยแต่มันแปลกน้อยนึงตอนเฮา
อัน
บ่
มาน่ะ
แต่ว่าหมอ
บัดนี้ฉันเลยว่าเอ้ากูคือเฮ็ดจังซี่คือเฮ็ดแนวนี้ฉันจมไปฉันเห็นแล้ว
เบิ่งพวงมาลัยปู่ก็เคยอันอัน
เราบอกว่าถึงว่า
เอ๊เคยหยังมาซี่แล้วบัดนี้
เนาะ แต่ผู้ใดเฮ็ดนะ
บ่บ่บ่อันคันคันคันสิว่าเจ้ามือจังซี่ก็ อันบ่น่าจะแม่นนะเพราะว่าเฮาก็บ่ถูกแม่งวดว่าหันแม่แม่ปา
เนาะ แม่น
คันเฮาถูกซุงวดซุงวดจังซี่ก็ใครเด้เบิ่งดูการเจตนา
เออ โอ้ย
เอาเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่
ค่ะ
อาลิตนศาสตร์เนาะ
ฮะ
กวนปู่
มากวนมาไล่แล้วหนีติ
เอาปู่ตะเก่าคือเก่งแท้คันปู่เฮ็ดจังซี่แหม
ไป
บัด
ผู้ใดเฮ็ดเกิด
หักคอมันรถเปียงอ่ะปู
บัดนี้มันไม้หยังอยู่ในหันบัดเนี่ย
ยังว่าไม้หยังซั้นเดะอยู่ในนั่นน่ะศาลปู่น่ะ
บ่ว่าแม่นไปแสบหูก็ได้แสบเป่าก็ได้บ่เพียง
แต่กี้บ่มีไม้เดะ
ไม่อย่างบูมันต้องมีเดี๋ยว
ไปบิดหูมันรถเปียงอ่ะปูน้ำเพชรมันรถเปียง
จะเจตนาอย่างใดผู้เจตนาดีหรือเจตนาร้ายผู้เบิ่งดูนี่
เมืองไกลรถเปียง
ไล่แล้วเป็น
โอ้
อืม
ไล่ปูหนีแล้ว
ดีมันของมันต้องอยู่คือเก่าเนาะ
บัดนี้บัดนี้จังจังหมอหนึ่งเด้อค่ะ จังหมอหนึ่ง หมอหนึ่งนี่ตั้งปหนึ่งตั้งหมอหนึ่งมาแต่พี่มาไปพี่
มหนึ่ง
เอ้ามันหนึ่ง
ภาษาเด้เนี่ย
ว่าอยู่คือหมอหนึ่งที่เพิ่นเป็นว่าเราเพิ่นเอามาหยัง
มิตรประชาเนี่ยมันหนึ่ง
บ่แม่นมันต้องขัวโดนก็หั่นอีกแล้วเพราะว่ามันอันนั้นห้อยมันอยากใหญ่ลงนะแม่ปลา
แม่นบ่
แม่นมันอยากใหญ่ลง
เออ
นานแล้ว
มันมีอยากใหญ่นะหั่น
อืม
อืม
บ่จังอันโค้งใช่ไหม
มันเอามาหยังมันแมวจิรู้จักน้ำมันแล้วล่ะ
นั่นแหละไทยพิจารณาดูดูแต่ว่าบ่ดีก็แล้วกันบ่แม่นดี
เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดอกอันอันนี้เบิ่งศาลบ่ต้อง เบิ่งอันศาลปู่กันเอาดอกไม้เอาหยังหยังออกเบิด
ผู้ใดล่ะ ตั้งไรแท้
เด้อันนี้เอามาใหม่ติน่ะที่นี่เด้ไหมน่ะ
ไหน
อันใด
บ่ไม่แล้ว
บ่มีไม้กระดานติล่ะ
ของมีเก่าอยู่แล้ว
ใส่อันใดของไม้
นวดดอกไม้ดอกไม้ไอ้ไข่
เอาศาลอันตะกี้ตะกี้อยู่เทิงศาลนี่ตะกี้สิมีนั่นดิเนี่ย
บ่ตาอันเหลี่ยมๆมุ่นเห็นไหม
ซุมนี้ก็เอามาแต่พุ่นดัวบัดนี้ตะโดนดัวบัดนี้อั่นบัดนี้พวงมาลัยปู่ตะกี้ข้องข้างหลังคาศาลปู่บัดนี้ไปอยู่เทิงต้นไม้พุ่นค่ะ
ได้ยินบ่ ต้องมีผู้มีนั่นเติบนี่แหละมาเฮ็ดน่ะ
เก่งเติบนี่
เก่ง
บ่
บ่แกงจะมาเฮ็ดของปู่ได้หรือปู่ก็ตาม
เติบ
บ่ไก่ไก่
หักคอซั่นตัวเนาะ
อั่น เบิ่งดูเอา อั่น บักพร้าวมางุม อั่น หัวที่หักน่ะ
อืม
ก็ยังว่าเก่งเติบเนี่ยผู้มาเฮ็ดแล้วเนี่ย
นี่ค้ำไม้หยังไม้มันหยังมาค้ำไว้น่ะ
ปูเก่งบ่นะปู
ผู้ก็มาบ่เก่งคือเขาเขามาเฮ็ดก็คือบ่
มีไม้ค้ำอยู่อันนึงนะข้างในน่ะ ค้ำไม้ค้ำ
ปล่อยเขาเฮ็ดหยังมาติ
อืม
ปล่อยเขาเฮ็ดเจ้าของ โอ้
แกบ่ปล่อยดอก
แล้วสิน้ำอยู่ติ
เออเดี๋ยว ผู้ใดมันเป็นหยังมันก็รู้อยู่แก่ตัวมันแก่ใจมันแหละเดี๋ยวปู่จัดการ
เบิ่งสร้างค่ะเบิ่งสร้างมา
แต่เฮาบ่รู้เฮาบ่รู้
สร้างมาก็ไปไว้ใต้ขาโต๊ะแล้วก็มาไว้จั่งซี้ค่ะ
เฮาบ่รู้เขาบ่รู้แต่เพิ่น เพิ่นผู้เพิ่นมาเฮ็ดแต่เพิ่นจะรู้อยู่แก่ใจแก่ตัวเพิ่นถ้าเพิ่นเจอปุ๊บเพิ่นจะ เพิ่นก็จะ บอกเขาทำอยู่ได้บ่
ไปยังเฮ็ดกันน้อยเจ้ ไปอ้อยไป
อ้าวปู่คือบ่นำไปนั่นมันล่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่
เจ้าเจ้
เออ
ลูกหลานคือเจตนาดีแท้
ต้องมีผู้มีวิชาเติบ
บัดนี้อัน
แต่ว่าซัดไว้ได้
ฮะ แม่
เออแต่ว่าอั่นเบิ่งแล้วบัดนี้บัดนี้ลูกหลานก็เลยมาจัดให้
ไหม
สวยงามกว่าเก่าค่ะ นอกจากนั้นเบิ่งแล้วสิให้จัดให้สวยงามกว่าเก่าบ้านปู่รู้จักว่าสิเหลี่ยมสิใสกว่าเก่าค่ะ จัดให้หรูกว่าเก่าค่ะบัดนี้จัดให้หรูกว่าเก่าค่ะอืมเอาลูกหลานมาล้างมาหยังให้ทำนั่นให้
ครับพ่อไปบุญมื้อเช้านี่
หรูกว่าเก่าค่ะ
ว่า
สดใส
คนรอหาหยังอยู่ซั่นเพราะว่า
โอ้บ่มีผู้ทอค่ะบัดนี้
เอาบ่แม่นสิมาลักของนี่บ่ไผบุญเลยว่าจั่งซี้กันแท้บ่แม่นพวกอันแม่นกก็เห็นบัดทีเนี้ยว่า
สวยงามมากค่ะ อืมค่ะ
ว่า
ที่บ้านไหนแม่ตาว่า
นี่ค่ะ
เว็บคำแดงๆ
มันมาจากไสนะ
มันไปบ้านเฮาบ่
นี่ค่ะลูกหลานน้อยละเฮ็ดให้จัดการให้
อืม
ไม่ใช่หมออีหม่องติ
สวยงามค่ะ
ยายจิ๋มว่าคันใหม่อยู่เด้อรถมันน่ะ
อ่ะแล้วค่ะ
อืม
เก็บเอาที่ละยายทง
ค่ะ
อันไหน
ขวดนั่นน่ะ
อืมม้างแล้วเอานี่ย้ายเอาย้ายแล้ว
โอ้ เออ
พุ่นน่ะอยู่กองขยะพุ่นน่ะ
ก็เอามีของต้องเฮ็ดเองนั่นล่ะเพราะว่าเอาเทียนใส่ปากประตูแล้วก็เอา
หลายขวดอยู่นะ
อืม
เจาะหูควายเสียบหูควายแล้วก็ไปไว้เทิงโพนแล้วดอกไม้หยังนี่เอาไปขึ้นเทิงดอกไม้นี่
ทำทำทำ
มันทั้งเลยอะ
ของเกียรติกาดเบิด
เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ
ทั้งเลย
แล้วก็เอาดอกไม้ใส่ช้างไว้
อืม เบิ่งค่ะ
แล้วก็มีกอกยาไม้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มา
บ้านปู่หรูหราหรูหราค่ะ
มาวางไว้โอ้คนที่
มามา
เนี่ย
อืม
ไป
แล้วแต่ปู่ที่พิจารณาเด้อปู่เด้อผู้ใดมาเฮ็ดให้ปู่ผู้ใดเฮ็ดอันใดของปู่ก็ได้
ไปส่งเขาครัวก่อน
แล้วแต่ปู่สิพิจารณาเด้อค่ะ
เจ้านั่งอยู่นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวกลับมาคือเก่าล่ะ
อืมผู้ใดมาเฮ็ดบ่ถูกบ่ชอบผู้ใดมาเฮ็ดบ่ถูกบ่ชอบก็แล้วแต่ปู่สิพิจารณา
พวกเจ้าบ่มาข่อยก็จะนั่งท่าผัวกันอยู่นี่แหละ
แต่ว่าลูกหลานเนี่ยโอ้ยคักบ่พอใจหลายมามื้อนี้พ้อมื้อเช้านี่เสียใจหลายปู่เอ้ยอืม
จะได้กลับกลับดิ ข่อยนั่งเฝ้าสมบัติ บ่
อ่ะลูกหลานก็ได้เอาได้แต่งให้ปู่ได้คือเก่าแล้วอันนี้
หอดทอดปากทางพุ่นละบ่เป็นหยังไปโลกข่อยอีนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่ละนั่งเล่นกับปู่หาปู่บอกหวยข่อยเดียวไปเฝ้าไปส่งเฝ้ากลับมา
อ่า อ่า ค่ะ เพิ่นเจตนาบ่ดีก็สร้างเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดบ่ดีเนาะพี่น้องแล้วยกอันเรื่องนี้สิยกให้ปู่แล้วแล้วปู่สิพิจารณาปู่สิเห็นเหมาะสมเป็นปานใดก็แล้วแต่ปู่สิตัดสินใจเด้อปู่เด้อผู้ใดไปเฮ็ดกับปู่บ่ดีบ่งามก็ให้ปู่พิจารณาเอาให้ปู่นั่นเอาปู่เป็นผู้อั่นเก่งกล้าผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้อั่นเหาะเหินเดินอากาศได้เอาลูกหลานก็มาแต่งมาแปลงให้ได้สภาพคือเก่าแล้วค่ะฮอดหรูกว่าเก่าค่ะ